สวัสดีครับ สวัสดีชาวสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาสรุปข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ มีข่าวอะไรเกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาก็สามารถติดตามได้ใน Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงข่าวในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา เรดเลมอนโซดา แล้วก็ล่าสุดครับบ๊วยเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki ครับ ที่มีโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับใครกำลังมองหารถยนต์ในช่วงส่งท้ายปีแบบนี้ครับ Suzuki Triple Bonus Deal ครับ ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ให้คุณได้ถึง สาม ต่อนะครับ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ไปเริ่มกันที่มีการยืนยันจาก Premier League ครับว่าแอนดี้แบรดลีย์ครับจะทำหน้าที่ตัดสินเกม Premier League ในเกมที่เชลซีพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดส่วนห้อง วี อาร์ จะเป็นปีเตอร์แบงค์สนะครับ ขณะที่ Daily Mail รายงานว่ารีซเจมส์เนี่ยเตรียมเข้าพบกับผู้เชี่ยวชาญในวันนี้ครับและสแกนปัญหาแฮมสตริงขณะที่เชลซีติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานครับนาธานกิสซิ่งก็รายงานว่ารีซเจมส์เนี่ยจะพักอย่างน้อย สาม เดือนนะครับ ขณะที่เชลซีก็ออกมาแถลงครับบอกว่าทางรีซเจมส์ได้เข้ารับการตรวจร่างกายหลังจากเกมที่แพ้ต่อเอเวอร์ตันศูนย์ต่อสองเมื่อวันอาทิตย์ผลสแกนยืนยันว่ามีการบาดเจ็บที่แฮมสตริงตอนนี้รีซเจมส์เข้าเริ่มโปรแกรมการฟื้นฟูร่างกายแล้ว ขณะที่โรมาโน่รายงานบอกว่าคาดกันว่ารีซเจมส์เนี่ยจะกลับมาอย่างน้อยก็คือถึงเดือนกุมภาพันธ์หรือว่ามีนาคมในปีหน้า แมตต์ลอครับบอกว่ารีซเจมส์เจ็บยาวอีกแล้วกับปัญหาที่แฮมสตริงตอนนี้เขาอาจจะพลาดการไปเล่นฟุตบอลยูโรกับทีมชาติอังกฤษด้วย ส่วนยาคอบสตินเบิร์กรายงานว่านักเตะเชลซีรู้สึกประหลาดใจที่เตโกซิวาไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมเมื่อริสเจมส์และเบนชิเวลไม่ได้อยู่ในทีมมีคำแนะนำว่าซิวาได้รับการเคารพการการไม่เคารพซึ่งกันและกันนี่คือสิ่งที่เต็มไปด้วยความสงสัยในห้องแต่งตัว ซึ่งสตินเบิร์กรายงานบอกว่าโปเชติโน่ยืนยันว่าไม่มีปัญหากับการไม่ได้เลือกเตโกซิวาเป็นกัปตันทีมโดยกล่าวว่านักเตะที่มีภาวะผู้นำในสนามอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใส่ปลอกแขนในการเป็นผู้นำแต่บางส่วนของเพื่อนร่วมทีมของซิวาไม่เข้าใจว่าทำไมผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดของพวกเขาไม่ได้เป็นผู้นำเมื่อกัปตันทีมไม่อยู่และมีการพูดถึงการไม่เคารพที่ถูกแสดงต่อซิวา ขณะที่แมตต์ลอรายงานว่านักเตะเชลซีจัดงานพบปะพูดคุยกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในลอนดอนหลังจากเกมที่แพ้เอเวอร์ตันโดยตอนแรกงานนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของปาร์ตี้คริสต์มาส แต่ทั้งสโมสรเองและกัปตันทีมอย่างริสเจมเห็นว่าควรย้ายมาเป็นช่วงนี้เพื่อปรับสภาพจิตใจและเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคน ขณะที่ไซมอนจอห์นสันก็บอกว่านักเตะเชลซีได้รับอนุญาตให้มีปาร์ตี้เล็กๆเพื่อกระชับความสัมพันธ์กันเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากแพ้เอเวอร์ตัน ขณะเดียวกันจอห์นโอบีมิเกลครับออกมาวิจารณ์ทีมเชลซีชุดนี้ครับอย่างเผ็ดร้อนเลยฮะเขาบอกว่าตอนนี้มันไม่มีอัตลักษณ์ในแนวทางวิธีการเล่นของทีมเลยผมเป็นคนที่เชื่อมั่นในการให้เวลาผู้จัดการทีมมากๆผมไม่เคยเห็นด้วยกับการปลดกุนซือแต่ว่าเราจะนั่งอยู่ริมรั้วแล้วพูดว่าเรายังอยู่ในกระบวนการของการสร้างทีมใหม่อย่างนั้นเหรอ ตอนนี้มันไม่มีเวลาสำหรับสิ่งนั้นแล้วนะครับและเราจำเป็นต้องเริ่มคว้าชัยชนะเหนือคู่แข่ง เวลาที่ผมเห็นเชลซียุคนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการขาดผู้นำทีมเช่นในเกมกับเอเวอร์ตันผมมองไปทั่วสนามแล้วไม่เห็นผู้นำเลยสักคนไม่มีใครจะอยู่ในสนามคอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมแบบว่าตื่นได้แล้วพวกนายทำอะไร คนที่จะมาแหกปากใส่คุณนี่คือสิ่งที่มันเคยมีมาก่อนที่เชลซีสมัยก่อนเวลาที่คุณมีเกมแย่ๆมีนักเตะอย่างดร็อกบาเทอร์รี่แลมพาร์ดคนพวกนี้จะคอยปลุกให้คุณตื่นขึ้น ทุกวันนี้ผมมองไปรอบสนามและมองไปที่ผู้จัดการทีมผมไม่เห็นเขาแหกปากใส่นักเตะใส่สักคนเลยทำหน้าที่ของพวกนายซะวิ่งไปให้ทั่วแล้วก็เอาชนะมาให้ได้ผมไม่เห็นอะไรแบบนี้เลยนะครับ ขณะที่นิซาคิเซล่าก็รายงานว่าเชลซีกำลังตัดสินใจครั้งใหญ่ว่าจะเปลี่ยนนโยบายสโมสรในการซื้อขายล่าสุดหรือไม่และปรับโครงสร้างค่าเหนื่อยเพื่อคว้ากองหน้าระดับท็อปในเดือนมกราคมนี้ ขณะที่เดวิดออนสตีนครับบอกว่าสโมสรใน Premier League ลงมติให้จำกัดระยะเวลาไว้ที่ห้าปีสำหรับการจ่ายค่าตัวนักเตะในบัญชีของพวกเขาไม่ว่าสัญญาของผู้เล่นจะยาวแค่ไหนก็ตามการเปลี่ยนแปลงกฎจะไม่ได้มีการเช็คข้อมูลย้อนหลังซึ่งเชลซีเป็นหนึ่งในสโมสรที่ลงมติเห็นด้วยพูดง่ายๆว่าถ้าจะมีการซื้อขายย้ายทีมของผู้เล่นเนี่ยอาจจะผ่อนจ่ายในระยะแค่ห้าปีนะครับก็แล้วเชลซีลงมติเห็นด้วยนะฮะส่วนแมตต์ลอครับบอกว่าการที่เชลซีโหวตเห็นด้วยกับ Premier League ให้จำกัดระยะเวลาในสัญญาที่จะเซ็นกับนักเตะได้นั้นสร้างความประหลาดใจให้กับสโมสรอื่นๆในลีกเป็นอย่างมากเพราะเชลซียังมุ่งกับการเซ็นสัญญากับดาวรุ่งอายุน้อยด้วยสัญญาระยะยาวเหมือนเดิมดูเหมือนว่าพวกเขารู้ดีว่ายูฟ่ากำลังจะ หันหัวเรือไปทิศทางไหนก็เลยยอมทำตามไปก่อน ขณะที่แมตต์ลอบอกว่าเชลซียังคงมุ่งมั่นที่จะเซ็นสัญญานักเตะอายุน้อยชั้นยอดด้วยสัญญาระยะยาว ขณะที่เลียมทูมี่ครับบอกว่าถ้าเชลซีปล่อยคอนอร์กาลาเกอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะที่เล่นได้ดีที่สุดในซีซั่นนี้ออกจากทีมเชื่อได้เลยว่าเสียงจากแฟนบอลจะแตกเป็นเสียงๆแน่มันจะมีแรงต่อต้านอย่างหนักแน่นอนนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะเพื่อนๆคิดอย่างไรกับนโยบายเรื่องนักเตะอายุน้อย แล้วก็เรื่องของการบาดเจ็บของริชเจมมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ